สวัสดีครับวันนี้มาประกอบ ล้อนำครับ ไหนไปเดินมาเบิ่งสร้างปอน สร้างปอน เออต่อข้างนั่น นั่นละ วิธีการประกอบ มันจะมีแหวนกลางนั่นเลยครับ
ปกติเราไม่เคยใส่นะ
ถ้าบ่ใส่มันจะหลวมไงมันจะมีแหวนกลาง ไหนแหวนกลางมันปอน นี่ครับ อย่าลืมใส่แหวนกลางครับ แหวนกลางมันอยู่ระหว่างลูกปืนครับ ตัวนี้ใส่แล้วเป็นบ่
ใส่
ใส่แล้วมันก็จะพอดีกับขอบ ถ้าบ่ใส่มันจะมันจะหลุบอยู่หน่อยนึงอะ แต่ก่อนก็คือจังบ่ได้ใส่ซุมื้อนี้คือจังมันมีปลอกกลางมา งงคือกันนะครับ จำมั้ง <laughs> ได้เวลาซ่อมรถแล้วครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปอกกลางลงไป เอาปอกกลาง แล้วก็ลูกปืนใหญ่ แล้วก็ปิ้นล็อก แล้วก็ซีลแล้วก็ฝาปิดครับ ประมาณนี้
โอลิฟมันใส่ตรงไหนวะลืมแล้ว ไอ้พี่